สวัสดีอีกครั้งค่ะ ทุกคน เสร็จแล้วนะคะก๋วยจั๊บน้ำใส นี่ค่ะเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำใสเกี๊ยวหมูสับนะคะ ก็นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือไส้ตัวนี้นะนะคะนะคะ ค่ะเป็นเกี๊ยวนะคะ ค่ะ เช้าเช้าอย่างนี้ตอนนี้ที่ลอนดอนก็ยังเช้าอยู่นะคะ นะคะ ก็เช้าเช้าก็เลยอยากไม่ไม่อยากทานพริกนะคะก็จะทานแบบ แบบเหมือนแกงจืดเราอย่างนี้นะคะไม่ปรุงนะคะ ไม่ปรุงรสเอ่อเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะจะไม่ปรุงก็ทานอย่างนี้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวจะเดินทาง ไปที่เคนนะคะ นะคะ ที่ ยกเลิกงานเมื่อวานนี้ก็ขอมาเป็นวันนี้นะคะ ก็เลย ไม่อยากจะทานเผ็ดนะคะไม่อยากจะทานเผ็ดนะคะเดี๋ยวเกิด ท้องไส้ไม่ดีนะคะก็จะมีปัญหานะคะค่ะก็เลย จะทานแบบ แบบรสชาติแต่แกงจืดของดิฉันหรือว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของดิฉันเนี่ย คือจะไม่จืดชืดนะคะจะกลมกล่อมหอมแล้วก็หวานน้ำต้มผักนะคะ ค่ะ คือเวลาเราทำอาหารเนี่ย อาม่าดิฉันคือคุณย่านะคะจะสอนเสมอว่า รสชาติดีไม่พอหน้าตาจะต้องน่าทานคุณภาพของวัตวัตถุดิบที่ทำเนี่ยวัตถุดิบที่ทำเนี่ย จะต้อง จะต้องดีด้วยนะคะนะคะทุกอย่างจะต้องดี นะคะใส่ใจ นะคะ ทำอะไรก็ต้องใส่ใจใส่ความรักนะคะใส่ใจเข้าไปแล้ว ก็จะทำสิ่งนั้นออกมาได้ดีนะคะนี่คืออาม่าที่ฉันสอนนะคะ ค่ะ โอ้อยากให้วิดีโอนี้มีกลิ่นจังเลยค่ะหอมมากเลยค่ะแล้วก็น้ำซุปนี่ก็จะหวานกลมกล่อมนะคะจากผักต่างๆที่เราต้มเข้าไปนะคะ ค่ะแล้วคุณค่าทางอาหารนี้ก็จะเยอะนะคะ ค่ะ นะคะ น่าทานใช่ไหมคะทุกคนถ้าใครชอบทานเผ็ดเปรี้ยวหวานก็สามารถ ใส่พริกป่นนะคะน้ำส้มสายชูเข้าไปนะคะ น้ำตาลเข้าไปนะคะ ค่ะ ไงขออนุญาตทานก่อนนะคะทุกคนมาโชว์ให้ดูว่าเวลาเราจัดเป็นถ้วยแล้วเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคนขอทานก๋วยจั๊บก่อนนะคะก๋วยจั๊บน้ำใสเกี๊ยวหมูสับค่ะ สวัสดีค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะสวัสดีค่ะ